สวัสดีครับคุณกำลังชม เบิ้มเกมเมอร์นะฮะกับ เนี่ยครับเกมเศรษฐีไหล Let's Get Rich นะครับ ยังปุ๊บปุ๊บอยู่เลยนะครับการได้จี้เครื่องราง S ชิ้นแรกนะครับดูให้ดีนะครับชิ้นแรกนะครับถ้าเราเคยได้แล้วเราไม่น่ามีสิทธิ์จะได้ รับ200เพชรกับในอีเวนต์ครั้งนี้นะซึ่ง ช่วงนี้ก็เห็นใจเขาหน่อยนะครับว่า ผมก็คนหนึ่งนะที่ รอไอ้ เพชร300จาก อีเวนต์โคโค่นะครับ เห็น มีกิจกรรม ในช่องกิจกรรมนะครับ เขาบอกแล้วว่ามีการเลื่อนการให้รางวัลอีเวนต์อัปเกรด A บวกนะครับกับ S นะครับซึ่ง ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะผมเห็นขึ้นวันพุบพับพุบพับมาก คง Data เขาเยอะนะครับ ก็เลย ต้องใช้เวลารวบรวมนิดนึงนะครับในการเลื่อนไป ยังไม่บอกนะครับว่า จะแจกเมื่อไหร่นะครับก็ เห็นใจเขาหน่อยนะครับ ซึ่ง อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเมื่อคืนนะครับมีข้อผิดพลาดในการซื้อทองด้วยเพชร ซื้อทอง 100,000 ด้วยเพชร100นะครับ นี่โอ้โหใช้เวลาตั้ง2 วันนะ อ๋อ เกิดเหตุการณ์ใช้เพชร100แต่ได้ทองมาแค่ 10,000 นะครับ เดี๋ยวเขาจะส่งคืนมาเองนะครับ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เพชรจากอีเวนต์ต่างๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ยังไงก็ น่าจะได้ละมั้ง <laughs> คงต้องให้เขา รวบรวมข้อมูลกันหน่อยนะว่าเรา ได้จริงนะครับ หรือว่าถ้าเราอยู่ในเงื่อนไขจริงๆมันก็ควรจะได้ใช่ไหม มาดูกันเลยดีกว่าว่าอะไรเนี่ยพรีเมียม ได้จัสติน A มาแค่นั้นนะฮะ ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนผม อ๋อ ส่ง ไว้ส่ง cover ก่อนนะครับ เอากุญแจให้ถึง5แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ช่วงนี้มีอีเวนต์บ่อยบ่อยนะครับทำให้ข้อมูลในระบบของเขาคงเยอะครับ นี่ครบ5ละพอ ทอง 2,000 มา อย่างที่บอกนะครับ เข้าช่องนี้ก่อน ช่องทางด้านขวาก่อนนะครับ เพื่อ
มาเลยมาเลย
ไปสุ่มการ์ดก่อน นะครับ เอาให้ได้นางฟ้ากันนะครับ แล้วก็ ค่อยออกไปนะฮะ ไปลุยกับชาวบ้านเขา จะได้ไม่เสียเวลาชาวบ้านเขาด้วยล่ะครับ เราก็เซ็งใช่ไหม
มาเลยมาเลย
ถ้าคือเราเป็น host อยู่เงี้ย เป็นเจ้าบ้านนั่นไปไหนแล้ว เป็น host อยู่นะครับ แล้วก็ มีคนเข้ามาแล้วก็ นานมากกว่าจะ กดเตรียมพร้อมนะ นี่คนนี้
เริ่มเกม
ไวมาก ก็อยากให้เป็นวัฒนธรรม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ที่ คนเล่นเกมอย่างเราๆนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ถ้าไม่ดีแต่
Double 6
ใจสู้นะฮะ เกมโบนัสนะครับ
9
ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ ในการเล่นนะครับ จะเล่นสวนเขาอะครับ
ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว 6
ไหนๆก็ลงแล้ว
4 ตาฉันแล้ว
เรามาเล่น tourism กันเถิด
9
ไม่ได้ เวลยังน้อยครับ เวล4เอง
5ตาฉันแล้ว 5
ผมว่าเขาจับคู่แน่นอน จับคู่สิงคโปร์ ช้าจง จริงๆน่าจะไปสิงคโปร์นะครับ แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ค่อยหาทางมาลงตรงนี้อีกที สบายครับ สไตล์ใครสไตล์มันครับ
5
แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้เกมโบนัสผมจะเล่นสวนนะครับ ถ้ามันค่อน ไปทาง ไม่หัวก็ก้อย ผมจะสวนไปอีกทางหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย กลับมาใช้ กลับมาเลือก ฝั่งครับ
11
อาจจะ พูดละงง
เสี่ยงดวง
เดี๋ยวทำไฟล์มาให้ดูกันละกันนะครับเนาะ เป็นแชร์เรื่องเทคนิคที่ผมเคยได้ใช้นะครับ แล้วใช้ได้บ่อย แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ได้ 12M มาบ่อยมากเลย
4
เครื่องบินอีกแล้วนะท่าน สิงคโปร์ท่าน อ๋อ ยังไม่ได้
ตาฉันแล้ว
ต้องได้ฮาวายนะ 5
9
ไปไหน
Double 8
อยากได้7ครับ โคตากามารูฮะ
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค4เจ๋งแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย 8เหรอ 8ที่ไหน 1 2 3 7 7นะจ๊ะ
7
เย้ฮ่า ดูสักหน่อยว่าพี่มีอะไรบ้างเนี่ย
5
หมูทอง
ตาฉันแล้ว7
สร้างแลนด์มาร์คเฮ้ย ผมมีเมืองเดียวเองนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องการอะไร ต้องการ อ๋อ คุณพี่
10ตาฉันแล้ว
โอ้โห มากองอะไรตรงคะ
5ใช้การ์ดป้องกันใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
ใช่ดิ เดี๋ยวผมไปทำลายเอง
ตาฉันแล้ว 7
<laughs> ไม่ถึง
เสี่ยงดวง
เธอ
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
เอาเมืองนี้ จะทำลายเขา
11ตาฉันแล้ว4เลือกเมืองได้เลย จาก World Cup ตาฉันแล้ว
ผมต้องการ3
8 7ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
เลือกเมืองที่ต้อง
ชอบไปทำลายความสุขเขายังไงก็ไม่รู้
ไม่นะ
<laughs>
ยึดเมืองได้แล้ว
คุณเธอ
7
<laughs>
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ผมชอบนับ ตา 8
Double 8 ตาฉันแล้ว
3มา
8
โดนคูณเยอะด้วย M
ไม่นะ8ตาฉันแล้ว3
นี่มาถึงแล้ว ตอนแรกผมเขียนเป็น 1.5M ก่อน แล้วเงี้ยมาอย่างเงี้ยผมสวนก้อยเข้าไปก่อน
ว้าวชนะแล้ว
ก้อยเข้าไปแล้วกลับมาหัวครับ มาหัวอีกทีครับ
ว้าวชนะแล้ว สุดยอด
ประมาณนี้ สวนไปก่อนครับ สวนไปก่อน หลบไปหลบไปหลบให้ทันนะฮะหลบให้ทันนะจ๊ะ อย่ามาลงปารีสเรานะครับ
Double 2เย้
ซื้อกระจาย ซื้ออยู่แล้ว ซื้อไหม ไม่ซื้อเหรอ นั่น
6ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค4ไม่นะ
ไม่เป็นไรครับ ซื้อต่อสร้างแลนด์มาร์กเลย
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ตานี้รู้สึกมันแฮะ สลับกันไปสลับกันมา เอาสิครับ ยังไง จะลงอะไร ไม่นานจัง
9 เจ๋งตาฉันแล้ว
จ่ายมา
10
จัดมาเบอร์
เลือกเมืองได้เลย
นี่แล้วคูณ3 เท่าไหร่เอ่ย
ครับ
27M
Double 4 4ตาฉันแล้ว6
ก็เล่นเอาสนุกสนานนะครับเพื่อนๆอย่าไปเครียดกับไอ้ รับเพชรอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวจะพาน ไม่สนุกกับเกมไปซะงั้นนะครับ
8 เจ๋งอะ
ซื้อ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 เลยซื้อเลย
เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ย
10
สะดุ้งหมด เปลี่ยนเป็นแรง
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้ตรงนี้ตัวเธอ
11
ข้ามไปซะงั้น
ตาฉันแล้ว
ชึบชึบ ของเราบ้าง
3
<laughs> เอาเฮ้ย อะไรของนายทำไมนายสร้างไม่หมดอ่ะ
8
นายจะเก็บเอาไว้ทำไม
ตาฉันแล้ว 11 ไม่นะ double 2
สองเมือง สิเอาสิเอาสิ
4 เย้
ซื้อได้แล้วนะ
เมือง
เอา
นี้แล้ว
โหดมาก โอเค โหดร้ายมากเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ ซื้อกัน ออกไปก่อน กลับ <laughs> กลับบ้านด่วนเลย โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปเราก็ยังไงก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับเบิ้มเกมเมอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมา cast เกม เทคนิคดีๆ มาให้กัน เรื่อยๆนะครับ อาจจะดีไม่ดีก็ cast เอาฮานะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังกัน สวัสดีครับ